โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับบอส CNR นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสมัครใหม่นี้แจกอะไรบ้างนะครับ สมัครใหม่แจก GC 10,000นะครับดอลลาร์10,000แล้วก็ดูไอเทมนะครับไอเทมก็จะแจกเป็นกล่องพร้อมยิงนะครับมีฟาร์มาร์ LS 6 IMI QBZ มาดูในส่วนของร้านค้าครับ ร้านค้าก็จะขายปืน 1 GC นะครับผม กระสุน 1 GC ถึง 25 GC นะครับส่วน ที่เป็น 25 GC เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นกระสุนสไนนะครับ ส่วนมีดก็ขายเป็นดอลลาร์นะครับแล้วก็มีขายเป็น GC อันนี้น่าจะฟาร์มนะครับผม ชุดขายเป็นดอลลาร์นะครับส่วน ที่ขายเป็น 999 เนี่ย น่าจะฟาร์มเหมือนกันนะครับมีคาร์บอย ดับเพลิง แล้วก็สงกรานต์นะครับ อาหารนะครับ 1 GC ยา 1 GC นะครับแล้วก็กล่องพร้อมยิง 1 GC นะครับของแต่งปืนก็จะมีขายเป็น ทั้งดอลลาร์แล้วก็ GC นะครับ มาดู skill ครับผม สมัครใหม่แจก skill นะครับไม่ต้องฟาร์ม แจก skill เต็มนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องฟาร์มกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของ map ฟาร์มนะครับเป็น map ฟาร์มธรรมดานะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็จะอธิบาย map ฟาร์มกันก่อน จุดสีชมพูนะครับก็จะเป็นจุดเกิดบอสจุดสีเขียวเนี่ยจะเป็นจุดเกิดรถ นะครับแล้วก็นอกจากจุดสีชมพูแล้วนะเมืองบางเมืองที่ไม่มีจุดสีชมพูเนี่ยก็อาจจะมีบอสเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเมืองสลิปปี้ หรือเมืองสมอลวิลที่ผมอยู่ตอนนี้ก็มีบอสนะ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีบอสลับนะฮะ บอสลับจะอยู่ที่ด้านบนนะครับโลโก้ แล้วก็นอลาด แล้วก็เมืองบนใกล้ๆกับอุโมงค์นะครับก็จะเป็นบอสแล ซึ่งเลือดเยอะแล้วก็ตบแรงก็ระวังกันด้วยนะแต่ว่าก็ drop ของดีเหมือนกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปยิงบอสให้ดูนะครับผม โอเค หลังจากที่ผมยิงบอสนะครับ จนรถพังไปแล้วนะ ก็มาสรุป ไอเทมที่ผมได้ดังนี้นะครับผมก็จะมี snipe ทั้งหมด 1 2 3 4 ได้ snipe มา 4 กระบอกนะครับ แล้วก็จะได้กล่อง rare มา 5 กล่องนะครับ กล่อง rare เนี่ยก็จะมีโอกาสเปิดได้ snipe นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะ เดี๋ยวผมขอทิ้งปืนกลก่อน เพราะว่าเดี๋ยวกระเป๋าเต็มนะครับ ปึ๊บไม่ได้นะ ปึ๊บไม่ snipe ยังไม่ออกนะครับ snipe ไม่ออก snipe ไม่ออก snipe ออกนะครับ ก็เปิดกล่องฟาร์มไปทั้งหมด 5 กล่องเนี่ย ได้ snipe 1กระบอกนะครับ มีโอกาส อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะ ผมอาจจะดวง ไม่ดีเท่าไหร่นะ ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะ5กล่องได้ snipe 1กระบอก เรามาดูกันต่อใน ระบบ craft item นะครับ ให้เรากดตัว P นะ เพื่อดูไอเทมว่า เราสามารถ craft อะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนของไอเทมที่สามารถ craft ได้เนี่ย ทางเซิร์ฟเวอร์จะอัปเดตให้เราอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปหาใบ craft มาเรียนนะครับผม เราอยาก craft อะไรเราก็เลือกได้เลยนะครับผม ให้ดู ไอเทมด้านล่างนะครับ ว่าต้องหาอะไรมาบ้างนะ ถ้าหามาครบแล้วก็กด craft ไปได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันเท่านี้นะครับ อยากให้ผมไปเล่นเซิร์ฟไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ